สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็มีเรื่องราวดีๆของคุณหลิวซือซือนะคะ ซึ่งก็เป็นนางเอกนะคะที่ยังคงสวยมากๆเลยนะคะ ในวัย สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าเธออยู่ในวงการบันเทิงมาในระยะยาวมากแล้วนะคะ แล้วก็มีผลงานดีๆที่ก็ยังเป็นที่ประทับอกประทับใจของพวกเรากันอยู่นะคะ หวานก็ดูเธอแสดงมาตั้งแต่ที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ คือตัวตัวคนดูคือตัวหวานยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะช่วงนั้นนะคะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับตอนนี้นั้นนะคะ เราจะได้เห็นหน้าเธอผ่านทางสื่อบันเทิงมากขึ้นนิดนึง เพราะว่าเหมือนเธอจะกลับมานะคะ รับงานอย่างเต็มที่ทีเดียวในวงการบันเทิงจีน ก็หลังจากที่เธอแต่งงานไปเธอก็หายไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็มีทายาทให้กับคุณอูฉีหลงด้วยละค่ะสำหรับงานล่าสุดนะคะ ที่พวกเราเห็นเธอก็คืองานมิลานแฟชั่นวีคนะคะ ซึ่งเธอก็ได้ถ่ายรูปคู่กับคุณเสี่ยวจ้านที่โน่นด้วย แล้วก็ยังมีดาราจากเอเชียอีกหลายๆท่านก็มาในอีเวนต์เดียวกันนี้ด้วยนะคะ ที่นี้ค่ะก็มีการรายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละค่ะ ก็เนื่องด้วยว่าก็ถึงในช่วงวันเกิดแล้วนะคะ ของคุณหลิวซือซือ แล้วก็อายุของเธอนะคะ ก็คือ สามสิบห้า ปี สำหรับในปีที่ผ่านมานะคะ ในอายุครบ สามสิบห้า ปีของเธอเนี่ย เธอต้องฉลองวันเกิดที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวนะคะ ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเกอร์หรือว่าชาวเน็ตต่างๆ ก็สังเกตการเคลื่อนไหวบนเวยป๋อแล้วก็แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ ของคุณหลิวซือซือ แล้วก็คุณอู๋ชีหลง ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยากัน แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ตามหวานมาก็คือหวานได้ลงข่าวไปแล้วว่ามันมีข่าวแบบลือหนาหูมากๆว่าคู่เนี้ยเขาอยู่ในช่วงที่แยกกันอยู่นะคะ เรียก เรียกได้ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะ ที่จะ เอ่อ แยกกัน อ่ะ เอา เอาคำนี้ไปก่อนนะคะ ซึ่งณตอนนี้เจ้าตัวทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นคุณหลิวซือซือหรือว่าคุณอู๋ชีหลงเนี่ย ก็ไม่ได้มีใครออกมายืนยันถึงข่าวนี้ แล้วก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ยังคงเงียบอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่สังเกตเป็นอย่างมากว่าในวันเกิดของคุณหลิวซือซือเนี่ยจะมีการอวยพรนะคะ ผ่านทางเวยป๋อคือผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนไหมสำหรับคุณอู๋ฉีหลงนะคะ เพราะว่าในทุกๆปีที่แบบก่อนๆนี้เขาทำไง ทีนี้ค่ะปีนี้ก็ไม่มีจริงๆนะคะ ไม่มีการส่งคำอวยพรใดๆ ไม่มีการโพสต์ใดๆออกมาค่ะ ดังนั้นก็มีคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนวงในนะคะ ก็เปิดเผยเรื่องราวภายในครอบครัวของพวกเขาว่าเออเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ ก็เลยมีคนไปโฟกัสด้วยนะคะ ที่แบบนิ้วนางข้างซ้ายอะไรอย่างนี้ของคุณหลิวซือซือค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณหลิวซือซือยังไม่ได้เดินทางกลับประเทศจีนก็ยังคงแบบว่าอยู่พักผ่อนต่อในยุโรปนะคะก็ถือโอกาสนี้หลังจากที่สิ้นสุดงานนะคะที่มิลานก็ท่องเที่ยวอยู่ในยุโรปค่ะแล้วก็สำหรับนะคะคุณอู๋ฉีหลงนั้นนะคะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะเขาไม่ได้อยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่นะตอนนี้เขากลับไปที่บ้านเขานะคะ สำหรับคู่รักนะคะแล้วก็เหล่าดาราในวงการบันเทิงเนี่ยในหนึ่งปีนะคะใน โอกาสที่เป็นวันเกิดนะคะไม่ว่าจะใครก็ตามส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหมือนกับประเพณีกลายเป็นประเพณีแล้วก็ สิ่งที่พวกเขาสืบต่อกันมาก็คือว่าจะต้องมีการส่งคำอวยพรแล้วก็ส่งรูปสวยๆขึ้นมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะแต่ว่า คือมันมันเป็นอะไรที่เป็นปกติอะไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือคนไทยเราก็ทำกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวของความเป็นคู่รักสามีภรรยากันแล้วเนี่ยก็มักจะส่งข้อความไว้แล้วก็แม้แต่คู่รักที่หย่าร้างกันไปแล้วแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรแบบนี้ก็มีการอวยพรซึ่งกันและกันนะคะถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติค่ะดังนั้นก็เลยมีคนจับจ้องไปว่าเอ๊ะณตอนนี้ก็ยังคงสถานะของความเป็นสามีภรรยากันอยู่แต่ทำไมคุณอู๋ฉีหลงก็ไม่ได้มีการแบบโพสต์ข้อความอวยพรอะไรให้กับคุณหลิวซือซือเลยนะคะก็ทางคนวงในนะคะ <laughs> คนที่อ้างว่าเป็นคนวงในเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะก็เริ่มไม่ดีมาตั้งแต่ที่คุณหลิวซือซือเนี่ยออกมาสู่หน้าจอแล้วแหละคือออกมาทำงานนะคะก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่เหมือนเดิมค่ะแล้วก็มีการย้อนไปนะคะชาวเน็ตนะคะก็ไปพูดถึงเรื่องราวในสมัยที่ทำไมคุณหลิวซือซือจะต้องแบบแต่งงานแบบกระทันหันเรียกได้ว่าแพลนงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างจะกระทันหันกับคุณกับคุณอู๋ฉีหลงในช่วงนั้นน่าจะมีเหตุผลเดียวที่จะต้องรีบแต่งก็คือแบบเหมือนกับเธอเธอกำลังวางแผนแบบตั้งครรภ์อะไรแบบนี้นะคะก็มีการพูดถึงณจุดนั้นแต่ว่าณจุดนี้พวกเราคนไทยพวกเรารู้ไหมเอ่ยเอ้หวานเองหวานก็ไม่รู้นะคะว่าหลังจากที่พวกเขาแต่งงานกันไปแล้วก็คือแบบ คุณหลิวซือซือมีลูกคลอดลูกเมื่อไหร่อะไรแบบนี้หวานก็ไม่รู้นะคะนี่เป็นสิ่งที่เอามาจากข่าวของ ชาวเน็ตจีนเฉยๆแล้วก็มีข่าวที่ บล็อกเกอร์เขาเขียนแล้วบอกว่ามีคนวงในที่เป็นเพื่อนๆนะคะกับคุณหลิวซือซือเนี่ยก็มาแจ้งข่าวแบบว่าให้ข่าวมาแบบนี้นะคะก็ก็ไม่ได้บอกว่ามีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงหรืออะไรเพียงแต่บอกว่าคือคุณหลิวซือซือเนี่ยออกมา ทำงานนะคะก็เลยทำให้ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยก็คือห่างเหินกันไปก็คุณอู๋ชีหลงก็ถึงขั้นที่แบบว่าโกรธแล้วก็พาลูกชายนะคะไปอยู่ที่ไต้หวันอะไรแบบนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะซึ่งคุณอู๋ชีหลงมีการอัพเนาะมีการอัพแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแต่ก็เป็นช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็คนก็บอกว่าสภาพเขาก็อยู่ใน ในสภาพที่ไม่ค่อยดีอะไม่ค่อยสดใสดวงตามีความปวดร้าว <laughs> ก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากเห็นรูปสามารถที่จะไปดูนะคะคลิปที่หวานลงไว้ได้ค่ะซึ่งจะเป็นคลิปที่พูดถึงเรื่องที่ว่ามีข่าวลือว่าทั้งคู่แยกกันนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะพวกเรามองในแง่ดีดีกว่าในช่วงที่อย่างคุณหลิวซือซือนะคะตัดสินใจแต่งงานตั้งแต่ที่เธออายุยังน้อยแล้วก็อยู่ในช่วงพีคมากๆเลยของของเส้นทางบันเทิงของเธอกับคุณอู๋ฉีหลงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวของเออไม่เป็นไรรีบแต่งแล้วก็รีบมีลูกไงรีบมีลูกออกมาแล้วก็จะได้เป็นคุณแม่ยังสาวแล้วก็ยังสามารถที่จะแบบเออกลับมาทำงานในวงการได้อีกอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งอืม ก็ก็เป็นเรื่องดีๆอ่ะหวานว่าเนาะแล้วก็จากนั้นพอพอกลับมาแล้วจริงๆถ้าสามารถรักษาครอบครัวให้ให้มีความสัมพันธ์ที่ดีได้ก็จะเป็นกำไรของชีวิตมากๆเลยนะคะอืมคนที่อ้างตัวว่าเป็นวงในนะคะมีการเปิดเผยออกมาว่าเรื่องเดียวที่ที่เธอเล่าให้ทางสื่อฟังว่าคุณหลิวซือซือกับคุณอู๋ชีหลงเนี่ยมีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ศึกษาของลูกของพวกเขานั่นเองค่ะก็คือนะคะคุณหลิวซือซือเนี่ยเชื่อว่าปักกิ่งหรือไม่ก็เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็คือดีกว่าก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยได้ได้เรียนที่เมืองแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงที่ปักกิ่งหรือว่าจะเรียนที่เซี่ยงไฮ้ก็ได้มีทรัพยากรทางการศึกษาที่ดีนะคะอยากให้อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะแต่ว่านะคะคุณอู๋ฉีหลงต้องการที่จะให้เด็กนั้นนะคะมาเรียนอยู่ที่ไต้หวันค่ะแล้วก็ต้องการที่จะให้คุณหลิวซือซือเนี่ยมานะคะมาอยู่ที่ไต้หวันเพื่อมาดูแลลูกๆด้วยโอ้โหอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็เนาะ อย่างนี้ก็ยากอยู่นะเพราะว่าคุณหลิวซือซือเขาคงคุ้นเคยกับในจีนแผ่นดินใหญ่มากกว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนั้นมานะคะข่าววงในเนี่ยคนวงในก็บอกว่าก็เกิดสงครามเย็นค่ะระหว่างคู่สามีภรรยาคู่นี้ก็คือคุณหลิวซือซือแล้วก็คุณอู๋ฉีหลงนะคะแล้วก็คุณอู๋ฉีหลงเนี่ยพาลูกๆไปเลยไปไต้หวันเลยนะคะก็ทำให้ทั้งคู่ถือว่าตอนนี้แยกกันอยู่แล้วล่ะแต่ก็อาจจะเป็นการดีก็ได้เพราะว่าเหมือนกับการสงบสติอารมณ์ซึ่งกันและกันก่อนเดี๋ยวก็ค่อยหันหน้ามาคุยกันใหม่ว่าสรุปแล้วจะเอาอย่างไรดีนะคะอืมปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆเลยค่ะแต่จริงๆแล้วพวกเราก็อยากดูผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานของคุณหลิวซือซือหรือว่าผลงานของคุณอู๋ฉีหลงแต่ว่าอย่างหวานหวานก็ต้องเอียงมาทางคุณหลิวซือซือมากกว่านะคะอยากเห็นอีกเพราะว่าในช่วงที่เธอแบบออกไปแต่งงานเนี่ยก็คือในช่วงที่เธอพีคจริงๆเธอเล่นหลายๆเรื่องแล้วก็เป็นที่น่าประทับใจจริงๆอย่างที่หวานบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทของแพทย์หญิงในราชสำนักโอ้โหติดมากหวานก็ติดสุดๆหนึบๆเลยนะคะเรื่องแบบว่าเพลงรักกลางทะเลทรายอะไรแบบเนี้ยคือดีไปหมดอ่ะดีงามไปหมดเลยนะคะจำได้อ่ะจำได้ว่าติดหลังจากที่กลับจากโรงเรียนแล้วจะต้องไปนั่งเธอไปนั่งดูเธอที่หน้าจอทีวีนะคะอืมก็หวังว่าทั้งคู่จะหาทางออกที่ดีได้นะคะเอาละค่ะสรุปประเด็นนิดนึงเผื่อเพื่อนๆจะจะงงว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือ คุณหลิวซือซืออยากให้ลูกๆของเธอได้เรียนอยู่ที่ปักกิ่งหรือไม่ก็เซี่ยงไฮ้เพราะว่าเธอถือว่าในจีนแผ่นดินใหญ่ก็มีทรัพยากรที่ดีแล้วก็แบบแน่นๆน่ะทุกอย่างดีหมดนะคะส่วนทางอูฉีหลงนะคะอยากจะให้ลูกๆไปเรียนอยู่ที่ไต้หวันค่ะไปอยู่ไต้หวันแล้วก็นอกจากลูกๆแล้วนะคะเขาก็ยังต้องการให้คุณหลิวซือซือเนี่ยไปอยู่ไต้หวันด้วยเพื่อไปดูแลลูกๆนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะ